Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over.
เออ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft กัน อี พี ที่สาม แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ co-op ที่หลายคนนะ ต่อกันจาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไม่ต้องมาสนใจครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง เรามาเริ่มที่ อี พี สาม กันเลยนะเล่นแบบ co-op แต่เอ้ยต่ำเอาเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มามาตอนนี้ผมไปเกมหมดเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับ ขอแป๊บเดียวขอปรับเกมหมด เดี๋ยวนะครับ อืม ได้แล้ว มา แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยว Wallet gamer จะมา อี พี สี่ นะครับ อี พี สาม ก็อยู่กับผมไปก่อน ตัดไม้ เริ่มแรกที่ตัดไม้ อืม เออ ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อ channel แล้วนะครับ จาก Joker Gamer เป็น Believe Gamer นะครับ แต่ถามว่าผมเปลี่ยนทำไมก็เปลี่ยนเพราะมีคนใช้ชื่อมีช่วย มีคนใช้เยอะแล้วนะครับ ชื่อนั้น ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า นะ ก็เลยเอา Believe Gamer นะ ก็เดี๋ยว บุลลี่ก็จะตามมา หลังๆนะครับ นี่ก็มาครับก่อน บุลลี่ อี พี หนึ่ง ตัดไม้ก่อนเลย บุลลี่เกมเมอร์เขาไม่ว่างนะครับ นะ ก็เลยไม่ได้มาร่วมเล่นด้วย อี พี สองแล้วกัน เขาบอก อ๋อไม่ใช่ อี พี สองทุย อี พี สี่ นะ มั่วละมึนๆตอนนี้มึน แล้วกูใส่อะไรอยู่เนี่ย ใส่ใส่ไปเถอะ ได้ตัวคำมาแล้ว มา ช่วงนี้ก็มีเวลาอัดมากขึ้น มากมากกว่าตอนเปิดเทอม นะ เทอมไม่ค่อยได้อัดเลย เฮ้ยต้นไม้หล่น รักโลกเราเราเป็นคนรักโลกน้องเนยรักโลกถูก ต้นไม้สักสิบสี่อันนะครับ อืมตัดเลย นี่ท่านผู้ชมดูดูแมปแบบไม่รู้มันแบบเป็นแมปบั๊กนะ เป็นแบบเจียวเซียวเจียวเซียวมาเลย มันขึ้นลงขึ้นลงเป็น ดินแบบดินมันยกยกขึ้นมานะ ตัดต้นนี้ก็พอละ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง กำอะไรซอมบี้มาเร็วจัง นะ Wallet gamer จะตามมา อี พี สี่ ยังไงดี เฮ้ยอยู่นี้ดีกว่า ขุดเข้าไปด้านในเลย แล้วทำเป็นบ้านนะ ตรงนี้ก็มีน้ำมีหมูอะไร ถ้าเสียงนกรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีที่บ้าน พ่อเลี้ยงนกไว้ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ มันชอบมาร้องตอนที่อัดทุกที ไม่รู้เป็นอะไร เออสวัสดีหมู ขุดไปขุดไป มันบั๊กมันก็ดีอย่างนึงครับจะได้มีบ้าน เร็วๆนะ บางที Wallet gamer ไม่ได้มาคนเดียวก็ได้บางทีอาจจะมี เพื่อนอะไรมาจอยด้วยนะครับ ร่วมเล่นกับเราด้วย นะ อืมได้แล้ว พวกเขาอะ ขอไปนู้นก่อน พี่แอ๊ก เฮ้ยยังไม่ขุดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวบ้านพัง โอ้โหได้ยินเสียง ผมว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้ Bandicam นะ ถึงเขาว่ามันดีกว่าแฟบ นะครับ เดี๋ยวถ่ายไหมครับถ่ายไหมครับอ่ะจะได้จะใช้แฟบ แต่ถ้าถ่ายเกมอื่นๆ เช่นบุลลี่อะไรแบบเนี้ยจะถ่ายเป็น เอ่อ Bandicam นะครับ บางทีอ่านเสียงมันอ่านไม่เหมือนกันนะเพราะเปลี่ยนที่อัด นะครับ ได้แล้ว เอาไม้ผอไม้ ได้แล้วก็เผา อันนี้เป็นเอ่อ texture pack เอ่อ morning อะไรสักอย่างนะครับ จำไม่ได้ นะ ไปหาโหลดกันได้ครับเดี๋ยวผมจะ เมนูให้ ครับ บอกชื่อให้นะครับถ้าใครอยากได้ ทิ้งไปด้านล่าง description นะครับ เออยังไม่มีอาหารเลยข้ามหมูกันดีกว่า ไม้ ตับอืม มา อืม มาแล้ว เฮ้ยต้นไม้ร่วง โบกโบก อืมได้พืชมาละสามอัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซต อนุก่อน ทับศพเอ่อเอ่อไม่ใช่ นี่ ในมินิแมป นะ โอเค จะได้ไม่ลงนะครับ ยังไงหมู จะหนีไปไหนจะไฟอืม เก็บพืชผัก ไปปลูก ปลูกพืชผักกินเองครับ โอ้ยกำ ปิด ต้องปิดนะครับ กำก็จะค่ำละ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบแกะเปล่า โอ้เฮ้ย เอาเฮ้ย นึกว่าแกะ โอ้ยโอ้โหบานบาน แอะ เราขึ้นวันนี้ไปข้าวหมูอืม ดิจิตอล เดี๋ยวค่อยหาแกะตอนเช้า นะ ได้ไฟมาแล้ว เจอประตู ประตูเดียวพอ นะ จัดเป็นคืนๆดีกว่าถ้าผมอัดคนเดียว เดี๋ยวทำกล่อง อืม น่าก็ขุดดันดีกว่าชวน Wallet gamer มาขุดดัน นะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเจอกันคลิปหน้า บาย